ตอนนี้เรามาถึง โตเกียวแล้วครับอยู่ที่สนามบิน
ถึงญี่ปุ่น
ชื่ออะไรนะ
แล้วค่ะนาริตะสนามบินนาริตะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไป
อะ
ชินจูกุค่ะเดี๋ยว
ครับ
ไปหาขึ้นรถไฟกัน
ทีนี้เราต้องไปแลกตั๋วรถไฟก่อน
<laughs> น่าจะไปทางนี้ ใช่ปะรีบไปเลยตอนนี้
ไปไงอ่ะ
น่าจะทางนี้
เหนื่อย
ไป
train ปะ
ไป
ไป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 
ของใครของมันนะ JR Line
Information Center
ไป
ตัวเรา
เดี๋ยวเราต้องมา ออกตั๋ว ไม่รู้ว่าใช่ตรงนี้หรือเปล่าแต่สุ่มมาดู <laughs> เรามาออกตั๋วJR Pass ที่เราจองไว้นะคะ คิดว่าน่าจะตรงนี้
ตอนนี้ผมปล่อยให้แม่บิวเข้าไปจองตั๋วคนเดียวครับ ก็ไป booking ในส่วนของที่เป็นตั๋ว JR นะครับแม่บิวก็ซื้อมาจากที่ประเทศไทยเลยตอนนี้กำลังไปขึ้นตั๋วอยู่นะครับดูแม่บิวครับนี่ เธอยืนอยู่คนเดียวนะ งานนี้ต้องลองให้เธอ ทำดูเองบ้างนะเธอจะได้เก่งนะครับ เรามาดูลูกสาวรอแม่ครับหลับแล้วตอนนี้หลับตรงไหนมาดูครับ นี่ หลับเหมือนโฮมเลสเลย ดูครับหลับแล้วครับ เอ้า
ไป
ระหว่างที่ลูกสาวรอแม่บิวซื้อตั๋ว
ปวดขี้
เดี๋ยวไม่ครับเดี๋ยวพามาดูครับ หลับจริงๆไอ้เพิ่งปลุกดิหลับจริงๆนะเนี่ย
อุ้ยไปเดี๋ยวไม่ทัน
ไปดิปลุก
มันจะไปแวะที่ไหนก่อนนี่แหละสักที่หนึ่ง
ไปเราตู้นี้ใช่ป่ะ
ใช่
ไป
โอเค
อ๋อ โอเคโอเคตอนนี้เรามาถึงแยกที่คนเยอะแล้ว
เออ เดี๋ยวจะลองข้ามถนน
ตรงนี้ก็เป็นสามมิติ
เหมือนเป็น signature ของชินจูกุ
อ๋อตรงนี้นะจริงป่ะ
ใช่
ตรงนี้เลยนะ
ใช่
แน่นอน เอาแล้วครับจะเริ่มเดินกันแล้วครับ มีคนเปิดก็ต้องมีคนตามครับมาโอ้โหตามมา
ไป เดินไปเลยต้องก้าวแค่ถ่าย
แน่นอน
เดินไปเลย ได้
โอ้กุชชี่
ไหน
นี่ไง ต่างหูเหรอ
อืม อือฮึ
อ๋อนี่คือของแบรนด์นะครับเนี่ย
ใช่อันนี้แบรนด์เนม
อันนี้อะไรนะย่ออะไรนะ
ลองชอม
คือล้อมชอมเหรอ
ลองชอมใช่อันนี้ไม่ใช่มือสอง แต่ก็น่าจะถูกนะเนี่ย
ของจริงอ่ะ
ฮะ
ของจริง
ของแท้
ของแท้
ใช่
โอ้โห แน่นอนนี่ไง MK อันนี้ไงหลุย
อ๋อ
เท่าไหร่
60,000
อ๋อพอๆกันเลย
66,400ก็พอๆกันใช่
แต่ว่านี่มือหนึ่งเลยเฮ้ยมือสอง
อันนี้มือสอง
อ๋อมือสองเอาตกลงเราเอาอันนี้หนึ่ง
ใช่แต่ว่ามือหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 70,000เกือบ80,000แล้วปะในช็อปอะ
เอาหรือเปล่า
no
อ๋อไม่เอา
<laughs>
โอเคเรามาดูโอ้โห
ใช่ นี่คือหลุยส์วิตตองหลุยส์วิตตองมีใครสนใจไหมคะ
ไม่อะ
นี่พราดานะคะ
ไม่สนใจ
ไป ไปใครสนใจก็ไป
โอเคนะตามนี้
ไปดูของเล่น
โค้ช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 อุ้ยสภาพสวยมากเลย อุ้ยโค้ชน่าซื้อไปฝากยายเท่าไหร่วะเนี่ย
โอเคตอนนี้ เดี๋ยวให้แม่บิวหนีตัวเลขช้อปปิ้งไปก่อนนะครับโอเคตามนี้ อันนี้เป็นดองกีชั้นที่4อยู่ชั้น4ครับ ตามนี้ครับ
ได้นะ
ยอก
ขยับเลื่อนเลื่อน เล็งให้ดี
ไป
ชัวร์
ไป เลิกเลย
โอ้ยร้องลั่นลาน เอา
Oh my god
โอเค
เชียร์อย่างกับแข่งเรือ ไป ไป
ใคร
ไป ไป
ดีครับ
ไม่รู้สิ
อันนี้ก็เป็นห้องพักของเราในคืนแรก เราพักที่โตเกียว เนาะ
แถวย่านชินจูกุค่ะ
ชินจูกุ
ใช่ ตรงนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้นะ ใกล้ๆสถานีรถไฟขี่จากตรงเนี้ย ชินโชบุหรืออะไรสักอย่าง แล้วก็ขี่ไปตรงนั้นตกอีก นั่งสถานีนั่งรถไฟไปนิดนึงก็จะถึงสถานีชินจูกุ
ป้ายเดียวสถานีเดียว
ใช่
ใช่ นี่เป็นห้องครับ ไม่มีเตียงเป็นแบบนี้
แต่นอนสบาย
เขาเรียกว่าอะไรที่นอนอะไรนะ
ยูกะตะก็ไม่ใช่
อยู่ไม่ใช่นะมันชุดเนาะเอาเป็นแบบฟูกญี่ปุ่น
นอนฟูกอ่ะ
โอเค โอ้เช้านี้ฝนตกครับ
ใช่
ลงเม็ด พอเปียก
คุณลุงที่ โรงแรมใจดีมาก ให้ร่มเรามา2 อัน จะเอา2 อัน3 อันก็ได้แต่เราเอา2 อันพอ <laughs> แล้วเกรงใจ แล้วนู่น อุ๋งอุ๋งภาระ แม่ตั้งชื่อว่าอุ๋งอุ๋งภาระ
เฮ้ย
นี่ครับอุ๋งอุ๋งภาระ
ไม่พาละ
เพราะว่าไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เฮ้ยอีกาโคตรใหญ่เลย
โอ้ โอเคเดี๋ยวไปช่วยแม่บิวก่อนครับ
เดี๋ยว <laughs> มา ตอนนี้เรารอขึ้นรถไฟไปคาวากุจิโกะนะคะ ก็ถ้าเกิดใครจะไปรถไฟใครจะไปคาวาจิโกะโดยรถไฟเนาะ ต้องมาขึ้นตรงสถานีที่ 10 มันจะมีเลข9กับเลข10สีน้ำเงิน นะป้ายมันจะเป็นแบบโซนสีน้ำเงินแล้วเราก็ขึ้นมา แล้วก็ ไม่รู้ว่าเวลาที่เขาออกตั๋วเนี่ยมันจะให้ขึ้น car ที่เท่าไหร่ cabin ที่เท่าไหร่แต่ว่าของเราได้ cabin ที่6มันก็จะอยู่ตรงเนี้ย
โอ้มาแล้ว
11อ๋อนี่คันนี้เลยคันนี้เลย เราจะไปคันนี้หันไปดู
พูดต่อ
คิดว่า
ตู้เบอร์6
ใช่แต่ว่า
เขาเขียนไว้ใช่ไหม
ตรงนี้เป็นตู้เบอร์6 car number 6
อ๋อ car number 6 seat เบอร์ที่เท่าไหร่ครับ
ใช่ car number 6 seat 10 12นะคะ
seat เบอร์ที่เท่าไหร่ครับ โต๊ะเบอร์ 12 เนาะ
แล้วเดี๋ยวขึ้นไป ใช่
โอเคตู้เปิดแล้วครับ
บาย
途中、立川、八王子、大月に停車いたします。
โอเคตามนี้
大月を出ますと、4 号車から12号車は勝沼ぶどう郷。
หนาว
Ladies and gentlemen, we will soon make a brief stop at Otsuki Station. These
ตอนนี้ถึงสถานี
มันชื่อว่า
โอซุกิ
โอซุกิ
เพราะว่าเรานั่ง JR Pass ถ้าเกิดว่านั่งใช้ JR เนี่ย เราต้องนั่งรถไฟมาลงตรงนี้อะค่ะ
ก็คือเรานั่ง JR Pass เนี่ยจากอะไรนะคาวากุจิโกะ
ใช
พอลง่ที่สถานีเนี่ยนะ
ใช่ แล้วก
ชื่อสถานีอะไรนะอีกที
็ อืมโอซุกิ
โอซุกิ
ใช่โอซุกิ
ประมาณนั้นเนาะแล้วก็มาต่อเอามาซื้อตั๋ว
ใช่ ซื้อตั๋วเพิ่มเพราะว่ามันสุดตรงนั้นตรงเนี้ย ถ้าจะใช้
โอเค
JR Pass นะ แล้วก็ซื้อตั๋วที่จะไป คาวากุจิโกะ
คาวากุจิโกะ ตรงนี้ครับ เป็นที่มาจากสถานีคาวากุจิโกะครับจากนั้นก็ มาซื้อตั๋วครับ นี่ซื้อตั๋วตรงนี้ครับตามมาครับ ซื้อตั๋วตรงนี้ครับ ticket I have ticket ready.
Can I have a ticket?
Yes.
Have you checked in already?
Yes. And go to the toilet.
Ah, sure.
Okay, thank you. This is the machine for the ticket.
Yes.
Yes, okay. บีฝากด้วย จ้านั่งก่อน ช่วยจับตอนนี้จากสถานีภูเขาไฟฟูจิครับกำลังมุ่งหน้าไปคาวากุจิโกะครับผม อันนี้เป็นอีกหนึ่งสถานีครับฟูจิไฮแลนด์ ถึงแล้ว
ฟูจิซังนี่
ตรงไหนครับ
คุณก็จะเห็นฟูจิซังตรงนี้ข้างหลังเลย
紙の乗車券を組み合わせて
ชัดไหม
โอ้ยชัดชัดคือพอลงมาก็เจอเลยเนาะ
ご利用のお客様は処理が必要ですので、右側の精算窓口までお
ใช่ปะ แล้วข้ามแล้วก็ข้ามไปฝั่ง
โอเค
並びください。
ไปแป๊บนึง ต่อไปก็ แตะออกนะเดี๋ยวตอนนี้เราลงรถไฟแล้ว
ค่ะ แล้วก็ข้ามสถานีในรถไฟมาทางเนี้ย
ดูฟูจิสิ
<laughs> ข้ามมา
ใช่ข้ามทางนี้เพื่อจะไปรับรถเนาะ
ใช่เรา
เราเช่ารถไว้
ใช่
ดูไหนไหนไหนภูเขาไฟอยู่ไหน
No
โอ้โหใหญ่มากเลย
เห็นฟูจิซังชัดมาก
เนอะ
ดูดูดูเหมือนจะมีหมวก แต่ก็ไม่ใช่หมวก
ใช่ใช่ใช่โอเค
เหมือนนกเลย
ตอนนี้เราได้รถแล้วเป็นรถ น่าจะคันนี้มั้ง
I don't know
แต่เราจองไว้ประมาณนี้แหละ
อะไร
18,000 เยนนะครับถ้ารูดบัตรเครดิตเนี่ย จริงๆมัน19,000เนาะแล้วก็พอรูดบัตรเครดิตเนี่ยมาลดลงอีก 5%
ก็ตกประมาณ 18,000 เยนเท่าที่เช็คราคาไทยก็อยู่ที่ 3,000
โอเคครับ
เช็คแบบรวดเร็ว กลัวว่าเดี๋ยวต้องมาเคลมทีหลังค่ะ ทุกคน เรียบร้อย น่าจะ
Open
<laughs> มันน่าจะใส่ไม่ได้หมดน่ะ เอาเข้าข้างในดีกว่า ไปเลย
เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเนาะ
น่าจะซ้ายค่ะ ไปขอดูกันขับรถปลอดภัยนะคะ
ขับไป
ขับเป็นสิ
รถเขาน่ารักมากนะฮะ เจ้าโอเคไหม
โอเค
เยี่ยม
ไปนั่งรถแบบนี้
ถ้าชนมันก็จะร้องบุ๊
ไปถึงแล้วไปกินข้าวก่อน
บุ๊อะไร
แล้วค่อยเข้าที่พัก
บุ๊ บุ๊ก็คือโอ้ยชนแล้ว
ก็โอ้เสียเงินแล้ว
โอเค
อะไรอย่างนี้ค่ะ
น้องหูก็ประมาณนี้
ไปกินข้าวกันก่อนนะจี
จี เบย น้องฟูจิอยู่นี่
ยืนลงฝั่งนั้นนะ
แบบรถเข้าข้าง กับข้าวมาพร้อมแล้ว เป็นไงบ้างบิว
โอ้ยชิ
ซอสอร่อยมาก
ต้องการกินอะไรคะ
กินอูด้ง
โอ้โห ไม่ไปสั่งอะไร
สเต็กค่ะ เป็นเนื้อกระทะ
อันนี้ของผมครับ ข้าว อะไรไก่สักอย่างนี่แหละ กินก่อนแล้วนะครับ โอเคโอเคโอเคอ่ะ เชิญนะครับเนี่ย
ごめんなさい。
ได้
はい、じゃあね、オレンジジュースお待たせしました。
กินน้ำส้มครับ
はい、どうぞ。すいません。
Thank you.
ごめんなさい。はい、じゃあこれね。
โอเคโอเค
はい、失礼しました。はい。
โอเค
ปกติ เทเซจะเป็น กาแฟค่ะแต่ว่า เรากินกาแฟไปแล้วเราก็ขอไม่เอากาแฟเขาก็เลยให้เป็นน้ำส้มอ่ะ ทานอาหารเสร็จแล้วค่ะร้านนี้อร่อยนะ มีเมนูเยอะแยะเลยป๊ากินหมดเกลี้ยงเลย กินของต้องตาแล้วก็กินของแม่บิวด้วย ขี่จากโตโยต้า เรชใช่ไหมเลน
เลนใช่ครับเลน
แล้วก็ <coughs> เลี้ยว
ซ้าย
ซ้ายมานิดนึงประมาณ100
ใช่
เมตรมั้ง แล้วก็จะถึงตรงนี้
ใช่
ค่ะ ไปงั้นเราเป็นทางนู่นเจ้าหญิงเขารออยู่
ป่ะ ไหนครับไหนดูเจ้าหญิงสิ
ไม่ใช่เจ้าหญิงหนูเป็นลูก
ไหนดูสิ ป่ะเดินทางต่อปิดได้ไหมปิดเองสิปิดสิ
บาย นี่
นี่ร้านอะไร
โอ้ฟูจิฟูจิสวยมาก
อ๋อ
ค่อยๆไปนะครับป๊า
เฮ้ยมี roller coaster
ใช่
สนุก กี้
ป๋าบอกอยากถ่ายรูปแต่เราก็ไม่กล้าจอดอ่ะ เพราะว่ากลัวว่าจะผิดกฎหมาย <laughs> จอดได้หรือเปล่าไม่รู้ยังไม่เห็นเขาจอด
ฮะ ไปมันเสียเวลาทำไมวะเนี่ยวิ่งเข้าไปหามันเลย
ป๋าบอกเห็นภูเขาไฟฟูจิ
ใช่ครับเห็นภูเขาไฟฟูจิแล้วครับ สวยมากเลย วันนี้ท้องฟ้าค่อนข้างที่จะเปิด แต่ตอนนี้ไม่รู้ขับไปไหนแล้วเนี่ย แม่บิวบอกว่าให้ขับไปตามหน้าที่ที่แม่บิวเขาบอก แต่งานนี้ก็ต้อง ยอมเขา
ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ มาอะไรเนี่ย มากิโนะ
มากิโนะฟาร์ม
ฟาร์ม gift no มากิโนะฟาร์มนะคะ อันนี้ตรงนี้โซนนี้เป็น
เอาใหม่
gift shop
ตอนนี้
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่มากิโนะฟาร์มนะคะ ออกจากคาวากุจิโกะ แล้วก็ขับรถมาเนาะเช่ารถ แล้วก็ขับรถมาที่มากิโนะฟาร์ม ที่นี่ก็มีอะไรให้ทำเยอะแยะมากเลยนะ ใช่ไหมคะ แล้วก็ได้ภาพสวยๆที่เห็นฟูจิซังอ่ะ เยอะเลยนะคะ
ใช่
ตอนนี้ฟูจิตายแล้ว
มี ไม่ตาย ตอนนี้โดนบังอยู่ก็เลยจะมืดๆหน่อย โอเค เดี๋ยวเราจะไปกันต่ออุ้ยกา ไป
ไป
อะไร แกะ
<laughs>
มาที่แกะฟาร์ม
เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะ
ก็สีขาว
น้องตาเอ้ยบิวมันจะไปแล้วนะ
ไปไหน
นี่
<laughs> ถ่ายภูเขาไฟฟูจิได้ดิ <laughs> ไปเดินไปปะเอ้ยต้องตา
มันคอนทราสต์
<laughs> ดูป๊าพยายามถ่ายรูปกับน้องแกะ
แบะเฮ้ย
ตรงข้างหลังเราเป็นฟูจินะคะ เอ้ยตรงเนี่ย ตรงข้ามเรา
แม่ชิงช้าแม่
ฮะ
แม่ชิงช้า
เอาค่ะไป <laughs> ทุกคน ป๊าท่าทางจะชอบนะ เอา จะเอาให้ได้ จะเอาให้ได้ <laughs> เรียกแกเป็นหมาเลย เออ เอาได้ไหม ได้ไหม เฮ้ย
ได้แล้วเหรอ
<laughs> เอาอีกสักครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้าย
ลองถ่ายรูปกับมัน พอได้อยู่ สวัสดีครับแม่บิว
ค่ะ
มาถึงอีกแล้วครับ
อันนี้ก็เป็นอุ้ยสวยนะ สถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่ง เป็นน้ำตกชื่อว่าน้ำตกอะไรนะ
แม่คงจะจำไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ นี่ครับ
ว้าวน้ำตาสวย เป็นไรเป็นสี
ชิไร อิโตะหรือเปล่าไม่รู้ครับ
นี่ล่ะ
แล้วก็
ฮิเลโตะ
โอโต โดม
ฮิเลโตะอะไรสักอย่าง
อ่านไม่ออกครับโทษทีครับ
นี่ใช่
จริงหรือเปล่าไม่รู้
เรามานี่ถึงนี่4 โมงอีกครึ่งชั่วโมงก็ปิดแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรได้มาแล้วมันอยู่ใกล้ๆกับ ฟาร์ม อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ เนี่ยมุมเนี้ย
เอาไปดูน้ำตกก่อนเนาะไป
โอเคโอเค มาเลยค่ะ ดูวิวสิ สวยมากต้องตาสวยไหม
สวยสวยสาวมาก
โอ้ my god แม่ อุ้ยดูสี ป้าถ่ายรูปตรงนี้เลย
เป็นไงครับนี่ทางลงไปน้ำตกนะครับ
ตาตาหันมาหน่อย
คือที่น่าประทับใจเนี่ยนอกจากความสวยแล้วเนี่ยยังมีความสะอาดด้วยนะครับ เนาะสะอาดมากเลยไม่มีใคร ลงไปเล่น เลยอ่ะนะ
ค่ะ
เขามาชมกันจริงๆเนาะ
โอ้ว้าว
สวยมากสวยจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้กันครับไป โอ้สวยมาก
นู่นไปถ่ายใกล้ๆว้าว
สวยเนาะมาเนาะ
เออเร็ว
นี่ถ้าไม่ได้มาถือว่าพลาดมากเลยค่ะ <laughs>
นะอีกแค่นิดเดียวเองก็ถึงแล้วเนี่ย
ใช่อ่ะป๊าเดี๋ยวถ่ายรูปให้ป๊า
ไปเลย ถ่ายรูปก่อน
ดูค่ะ โอ้ สวยมาก
มาจากไหนอะน้ำอ่ะ
ว้า สวย ทุกคน สวยมากต้องตาเดินไป
ไปครับ มืดแล้ว
ไปกัน
ไปกันกี่โมงแล้วครับเนี่ย6เลย
6 โมงเอ้ยไม่ใช่4:47ค่ะ4 โมงเย็น
6 4:47
ใช่จะ5 โมงเย็นละ
โอ้นี่5 โมงแล้วเหรอเนี่ย จะมืดไวเนาะ
ใช
ใช่
่
โอ้มืดแล้วครับ เฮ้ย ใช่หรือเปล่าครับ เอ๊ะ เหมือนมาผิดปะครับ
นู่น
โอ้ มาผิดทางครับ
อันนี้คือไปลงไปดูน้ำตก
พ่อลงน้ำตกน้ำตก เออพูดลิ้นพันกันหมดแล้ว
<laughs> โอ้กาแฟ
ไปตา
ถ้ามาเช้าๆก็คงโอ
จี
ฮะ
เค
ปวชี อะไรนะ
ฟูจิโนะ
อ๋อฟูจิเขาพักผ่อนแล้วลูก
ก็ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมแล้วนะคะ โรงแรมเราก็เนี่ยลักษณะห้องเป็นแบบนี้ น่ารักแม่ชอบนอน ฟูกแบบนี้มากเลย นอนสบาย มี
พักอยู่ไหนอ่ะ
อยู่แถวแถวฟูจิค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาน่าจะเห็นฟูจิจากที่เห็นในรีวิวนะ น่าจะสวย แล้วก็ ใบไม้เปลี่ยนสีอะไรเงี้ย คือเรามาถึงค่ำ ถึงมืด ซึ่งจริงๆแล้วนะมันไม่มืดมากนะ ตอนนี้6 โมงเย็น แต่ว่ามันมืดตื่นๆเลย ด้วยอากาศนะเนาะ
มันมืดจริงหรือเปล่าอ่ะดูซิ
<laughs> เนี่ย6 โมงเย็น
เนี่ยครับ6 โมงเย็น
ยังกับ3 ทุ่ม
มืดมาก
<laughs> ขับรถมาแบบว่า โอ้โห ถ้าแถวบ้านเราคงน่ากลัว
แล้วมันมีสองอันนะแม่บิว มันมีสองฟูกอ่ะ
ก็จองในระบบอ่ะ มันให้ได้แค่2 คนก็เลยงงเหมือนกันค่ะ ทีนี้มันก็เลยเราก็เลยได้2 ห้อง อีกห้องหนึ่งได้1ฟูกนะคะ ซึ่งป้านอนคนเดียวรับผิดชอบไป แต่ทีนี้พอมาถึงโรงแรมถามเขาเขาบอกว่าจริงๆก็นอนกัน3 คนได้ว่างั้นก็เลยก็ไม่เป็นไร
แต่ว่าต้องไม่ใช่ห้อง twin อันนี้คือห้อง twin
อ๋อด้วยความที่ตอนที่เราจองเนี่ยมันเริ่มเต็มแล้ว
นะ อ่าใช่
ใช่เราพยายามจองที่แบบว่า
หรือไม่อีกอย่างหนึ่งก็คือ
เป็นห้องเดี่ยวแล้ว
ถ้าไม่รู้ถูกป่ะนะอีกอย่างหนึงก็คือมันอยู่โซนหลัง โซนข้างหลังมันไม่เห็น เนี่ย
อ๋อไม่เห็นวิว
ไม่เห็นวิวมันก็เลยเป็น3
ค่ะ
คน4 คนได้แต่ห้องข้างหน้ามันเป็นห้องแบบนอน2
อ๋อ
คน2 คน
ไม่เป็นไรวันนี้เดี๋ยวมี
เราไปห้องทวี
เพื่อนไปนอนกับป๊าเพราะว่าตอนขับรถป๊าบอกมีคนสะกิด นึกว่าต้องตาสะกิดแต่ไม่ใช่ มีคนตามมามีคนไปนอนกับป๊า
แต่ไม่ให้เขาเข้าหรอกเราไม่ให้เขาเข้า
ไม่
ไม่ต้องเข้าอยู่ข้างนอกไป อย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามายุ่งกับฉัน มันเป็นบรรยากาศที่น่านั่งสมาธิเนอะ
คืนนี้ป๊าอาจจะเจอผี
โอเค
ญี่ปุ่น
ปีญี่ปุ่น
ไม่หนูกลัวแล้วนะ
กลัวไหมกลัวไหม ก็บอกก็ต่างคนต่างอยู่ไม่มีอะไรหรอกต่างคนต่างอยู่เรามาเที่ยว โอเคตามนี้เราไปกินอะไรนะ
เดี๋ยวไปหา
กินอะไรนะ
ราเมง
ไปเลยปะ
Oh my god
เดินไป ไป
ราเมงอีกแล้ว
ไหนกินอะไรบอกดิ
ราเมง
จ้าชอบนะ
ค่ะ
ตามนี้